มาสรุปอัปเดตประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ อันดับแรกเลยนะก็จะมีเพลงที่เข้ามาใหม่นะ ที่เป็นตู้เพลงนะครับ เป็น special คือเพลงของไอดอลยอนฮีนั่นเอง เป็นการกระตุ้นงานขายนะครับ เพราะว่าอีกประมาณ 7 วันนะครับ ตู้ rerun ยอนฮีจะเข้ามาพร้อมกับไอตัวที่เป็น costume นะครับระดับตำนาน อันนี้น่าจะเป็นประมาณ 33,000 ruby นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าอีก 7 วันจะเด็ดแค่ไหนสำหรับวันนี้ แล้วก็เพลงคุณสามารถตั้งที่หน้าจอล็อบบี้ได้เลยนะครับ ก็คือเพลงที่ run อยู่ตอนนี้นะ เป็นเพลงเกาหลีสวยๆกิจกรรมเนื้อเรื่องนะครับของเอลิเซียนั่นเอง ก็จะมี story เนาะก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ2 part แล้วก็ท้าไทยท้าไทย B นะก็ run ตัวที่เป็น A06 กับ B06 นะครับตามเวลาอย่างละสัปดาห์ แล้วก็แลกของในร้านนะครับก็จะเหมือนเดิมนะของแรกตัวที่เป็นโอกาสในการได้สีทองนะครับ ระดับทอง tier ล่าง แล้วก็ตัว pick up กับตัวฟรีอื่นๆก็ทรัพยากรนะครับเหมือนเดิม ครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลัง แล้วก็จะมีกิจกรรมในการโหวตนะครับ เพื่อรับรางวัลด้วยนะตอนนี้กิจกรรมสนุกกับ Seven Knights ทั้ง 8 ก็คือ 14 วันนะครับ จะมีให้เลือกนะครับคือไอเทมที่คุณจะต้องเลือกพวกนี้ก็คือเลือกมา 1 ตัวนะครับ อันไหนที่มีผลโหวตสูงสุดจะได้ไอเทมตามนั้น ก็ตามลำดับนะครับเนี่ยรูดี้ไอรีนราเชลเดลโลสไปเจฟคิสวาเนซ่าก็จะมีตามลำดับก็คือตัวนี้นะครับกล่องกุญแจ 3 กล่อง แล้วก็ใบเรียกคิกกี้3ดาว แล้วก็ตัวนี้นะครับก็คืออัปเกรด skill ของตัวสีม่วงนะไม่ใช่ตัวสีทองนะครับ3ชิ้น แล้วก็ตัวนี้เป็นกล่องวิวัฒนาการก็คือไอ้ตัวที่เป็นธาตุนะครับระดับกลาง30 กล่อง แล้วก็อัญมณีสีแดงก็คือ ruby 200ไอ้ตัวนี้นะครับไอ้เลือก list ปรารถนาอัศวินก็คือตู้ถาวรนะครับ3ใบกับตู้สัตว์เลี้ยงนะครับแบบเดิมนะ3ใบเดี๋ยวมันจะมีตัว list ปรารถนาอันใหม่นะอันสุดท้ายจะเป็นไข่อันนี้น่าจะเป็นไข่ทองมั้งหรือว่าไข่เงินอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เลือกมาสักอันแล้วกันผมแนะนำให้เลือก3อันล่างอ่ะที่ไม่เจฟก็คิดก็วาเนซ่าเนี่ยเพราะอันอื่นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็มาโหวตตามนี้นะครับโหวตเสร็จเดี๋ยวเขาสรุปให้อยู่ประมาณ2สัปดาห์ด้วยนะ เดี๋ยวผมเลือกไปเลยแล้วกันก็เอาเป็น ผมอยากได้ตัวที่เป็นไข่มากกว่า เพราะว่าตัวพวกนี้หลังๆมันก็หาง่ายอะ วาเนซ่า แล้วก็รางวัลเดี๋ยวมันจะได้รับนะครับตัวนี้แล้วก็ทุกคนจะได้รับตัวที่เป็นตั๋วครึ่งปีตั๋วแดงนะ เดี๋ยวตู้ตั๋วแดงเนี่ยไปดูกันนะว่าเป็นยังไง ตามบทบวกกันนะครับวานิซ่าสูงสุดตามคาด อ๋อมีอันนี้รูดี้มีคนอยากได้กล่องกุญแจนะ เชลนี่เขาน่าจะโหวตนึกว่าแบบความนิยมมากกว่าเพราะว่าตอนนี้ตามที่ spoil ไปนะก็คือรูดี้กับราเชลจะเป็นตัวนิยมสุดนะสำหรับการทำ6 C6 แล้วก็วานิซ่าแต่จริงๆอันนี้เป็นแค่การโหวตเพื่อรับของนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน แล้วก็ให้ดูนิดนึงนะครับจะมี spoil เพิ่มเติมนะครับก็คือตรงนี้นะ รอยแตกนะครับมิติข้างๆ raid boss ตามที่ patch note สารพัฒนานะครับเคยบอกไว้ว่าจะมีการเข้ามาของตัวที่เป็น raid world boss อันใหม่นะครับที่ตีกับบอส3ตัวที่มีสิงโตวีปีกกับที่เป็นลีโอแล้วก็นางคล้ายๆนางฟ้าอะไรพวกนั้นอ่ะ ตัวเนี้ยเลโอนิดอะไรพวกนั้นอ่ะ น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับน่าจะเป็น patch หน้าเลยมั้งถ้าไม่ patch หน้าก็อีกไอ้ถัดไปอีก2สัปดาห์นะนี่มัน spoil เอาไว้นะครับเตรียมตัวรับสำหรับคอนเทนต์ใหม่ ทีนี้มาดูตู้กาชากันนะ ก็ที่เพิ่มเข้ามานะครับจะเป็นตู้เอเลเซียเดี๋ยวผมจะกดตัวนี้นะครับก็ตามภาษานะครับ สายฟรีที่ดองเพชรนะครับกับตัวตั๋วมานะก็กดการันตีแน่นอนนะครับต่อให้200ก็คือตัวนี้ดีเดี๋ยวไปดูความสามารถกันแล้วก็อีกตู้หนึ่งจะเป็นตู้ครึ่งปีอันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับใช้ตั๋วแดงที่ได้จากกิจกรรมนะใช้รูบี้ไม่ได้โดยคุณสามารถตั้งโดยเป็น wishlist ไว้ได้นะครับซึ่งมันจะมีโอกาสในการได้ทองบนทองล่างนะครับง่ายกว่าเพราะว่าปกติมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดคุณดูตู้ปกติมันจะเป็น wishlist ก็คือทอง5แล้วก็ม่วง4แต่ว่าพอตู้นี้มันจะลดสเปคลงนะครับทำให้คุณมีโอกาสได้ทองนะครับง่ายกว่าก็คือทองบนเซฟไว้1ตัวเอาเลือกตัวที่คุณจำเป็นต้องใช้นะแล้วก็ทองล่าง2ตัวแล้วก็ม่วงอะไรก็ได้ที่คุณขาดเนาะที่จะปั้น42ก็ประมาณนี้แล้วก็ตัวที่เป็นกิจกรรมตัวนี้ได้ตั๋วจากตรงนี้นะครับ อันดับแรกนะครับจะมีเช็คชื่อก็คือใบเลือกนะครับตัวที่เป็น Seven Knights 7วัน7ตัว7ใบ แล้วก็อันนี้นะครับกิจกรรมสะสมแต้มนะก็ทำได้ทันอยู่แล้วก็คือ10 28วัน นัดคร่าวๆนะครับอันนี้คือตั๋วของตู้สัตว์เลี้ยงปกตินะไม่ใช่ wishlist นะครับก็ได้ระดับหนึ่งประมาณ100ใบมั้งของตั๋วแดงนะครับก็จะได้1 2แล้วก็3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13แล้วก็อีก mission หนึ่งจะเป็น14 15 16 17 18 19 20ก็คือ200ใบนะแล้วก็ตั๋วสัตว์เลี้ยงรวมน่าจะประมาณ100ใบของตู้ปกติ mission พวกนี้อย่างที่บอกนะครับทำทันอยู่แล้ว กิจกรรมพัฒนาเอเลเซียนะครับก็มาทุกรอบนะสำหรับตัวใหม่ก็อัพถึง6ดาวนะครับบวก5ก็จะได้พวกนี้แหละตัวฟรีเพิ่มถ้าทำแบบระดับC1 C2 ได้ก็จะได้พวกนี้เพิ่มเติม แล้วก็ Battle Pass นะครับของเจ้าคายนะไอตัวนี้รางวัลปกติก็ได้ทุกคนนะครับสายฟรีแล้วก็ซื้อพรีเมียมนะครับจะเป็นแบบตัวที่เป็นใช้เงินซื้อนะ ก็ได้แถมเป็นโทปาร์ตแล้วก็ costume คายสำหรับอันบนสุด จะมีตั๋วแดงเพิ่มนะครับผมนับหมดแล้วก็คือตรงนี้100ใบนะครับแล้วก็กล่องกุญแจอีกเพียบถือว่าคุ้มแหละสำหรับสายเติมนะ แล้วก็ mission กลุ่มนักเดินทางแห่งแหวนนะครับก็ทำ mission พวกนี้นะเป็น mission ที่ไม่ได้มีอะไรมากไอ้ตัวนี้จะมี2อันก็คือ เลือกกล่องอาวุธนะครับอดีต4กับเครื่องป้องกันเนี่ยมันก็คือ2กล่องเนี้ยที่คุณได้ทางผ่านคุณตี raid เคลียร์ raid ต่อวันตรงนี้ได้กล่องนี้มาเปิดเซตได้กล่องนี้ต่อเอากล่องป้องกันมาเปิดได้ตรงนี้ต่อที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเป็นสิ่งที่ทำต่อวันอยู่แล้ว ไอ้ที่ต้องใช้ก็คือจะเป็นใบเลือกอัศวิน Seven Knights นะครับใช้2ครั้งนะถึงจะได้กล่องแหวนทอง4ดาว ส่วนช่อง2ไม่มีอะไรนะครับที่เหลือไม่มีอะไรก็คือโดยทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษ แล้วก็กาชาสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือกาชาตู้ปกติเนี่ยมันก็จะ ตัวที่100ครั้งใช่ไหมการันตีเนี่ยทองจะมีเพิ่มใหม่อีก4ตัวนะครับก็จะมีตัวใหม่ทั้งหมด4ตัวนะครับคารัมของคาม่านะอันนี้ก็คือลดปริมาณความเสียหายกับบล็อกยิงก็ใช้ดีแหละสำหรับสายถึกนะ แล้วก็ตัวอีกาตัวนี้ครับเมลแปโลของเมลคีมั้งให้ตัวนี้ปรับใช้ผลนะครับกับเพิ่มผลเข้าเป้าของสาย CC สายเดสแล้วก็ U นะครับอันนี้ก็คือใช้สลายพวกสายถึกนะลดพลังป้องกันกับลดปริมาณการฟื้นฟูตัดฮิล อีกตัวจะเป็นวินดี้อันนี้เด็ดสุดนะครับ ก็คือเพิ่มปริมาณความเสียหายบอสนั่นเอง แปะบอสบางเบานะครับ ตัวนี้คิดว่าตัวใหม่น่าสนใจสุดนอกนั้นก็ตัวเดิมนะครับ มีโอกาสในการกระจาย rate นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตู้ wishlist นะครับ เลือกได้ทั้งหมด 4 ตัว ถ้าเกิดการันตี100ครั้งก็จะมีโอกาสได้นะครับ 1 ใน 4 ตัวนี้ จริงๆผมแนะนำก็คือ 4 ตัวตามที่บอกเมื่อกี้ แต่ว่า U ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าไอ้พวกลดป้องกันตัด heal เนี่ยจริงๆแล้วมันใช้ได้แค่กับทีมถึกอะทีมถึกใช้ตัวทีมเดสแก้ก็ได้ง่ายกว่า ถ้าเกิดต้องการจะใช้กับพวกที่เป็นบอสนะครับ หรือว่าในพวกด่านทั่วไป หอคอยอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวที่มันตัด heal ได้อยู่แล้วกับพวกที่เป็น debuff ป้องกันก็มีเยอะ ผมเลยมองว่า U ไม่จำเป็น สำหรับสาย CC สายเดสตัวนี้จำเป็นนะครับเนลแปโรปรับใช้ผลกับผลเข้าเป้าไปต้านลดต้านทาน อันนี้สำหรับสายถึกนะครับ ผมก็ติดไว้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งแล้วแต่เลยนะครับ ใครขาดตัวไหน อย่างผมเลือกเจ้าไพ่มานะครับเผื่อต้องการทำทีมต้านผลร้อยอะไรเงี้ยเพื่อป้องกันทีมถึกได้นอกนั้นก็แล้วแต่นะครับ คนที่คนนิยมกันก็น่าจะเป็นของสายเวทใช่ไหมอย่างเจ้านอนจี หรือว่าจะเป็นเจ้าอีรินนะครับของสายกาย แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีให้100ใบนะครับเป็นโค้ด ตามนี้นะครับกิจกรรมคูปองเซอร์ไพรส์นะ ก็คือไปกดโค้ดด้านล่างนี้เลยนะครับเซนากิฟ2025 นะได้ตัวที่เป็น ตั๋วนะครับสัตว์เลี้ยง wishlist 100ก็คือการันตีทอง 1 ตัว แล้วก็ไปลุ้นกันว่าจะได้จาก 1 ใน 4 ตัวไหน ก็มันจะถ้าเกิด iOS ก็ไปเข้าไปในคลิกตามนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์โค้ด ก่อนจะไปกดกาชามาดูความสามารถของเจ้าเอลิเซียกันอีกครั้งนะครับ คณะปฏิวัติลูมินัส เพราะตัวนี้เป็นสายสมดุลนะครับ ดาว 5 แฉกธาตุมืด โจมตีปกติเป็นกายภาพนะครับ แล้วก็ skill 1 skill 5 เป้านะ cooldown ถือว่านานอยู่นะ104 damage ไม่ค่อยมากหรอก 80% แล้วก็มี True Damage นะครับ 775 นะ ตัวนี้ถ้าเกิดอัปเกรดขึ้นไปก็ได้เป็น 1,285 ไอ้ตัวนี้อาจจะไม่เห็นผลมากในพวกด่านหอที่มันศัตรู HP สูงๆ แต่ว่าถ้าเกิดใน arena ที่ถ้าเกิดตัว damage มันอยู่ประมาณ 5,000 6,000ทำให้ตัวแท้งอ่ะพวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรลดได้ เป็น True Damage ทะลุไปเลย แล้วก็เป็นใบนะครับ ใช้ skill ไม่ได้ 50% อัปเกรดเป็น 60% 2 turn ถือว่าดี แล้วก็อีกอันนึงก็ cooldown นานพอๆกันนะ เพราะว่าสามารถมันดีเกินไปแหละ cooldown 104 อันนี้ damage ไม่มากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เป็นตัวฟาร์มไม่ได้ 5 เป้าเหมือนกัน แล้วก็ลด turn buff อันนี้คือดีนะ เพราะว่าลด turn buff มันลดได้ทุกอย่างไง ไม่ว่าจะเป็น buff turn พวกที่เป็นอมตะ turn พวก void shield turn หรือแม้กระทั่งพวกต้าน CC เป็น turn นะครับ ก็คือใช้แก้ทางเจ้าลูดี้ C6 ได้เลยนะสำหรับทีมที่เอาตัวลูดี้มาต้าน CC ใช้ตัวนี้เจาะไปนะครับ แล้วก็ติด CC ได้เลยตามปกติ พูดง่ายๆอ่ะถ้าเกิดคุณเจอกับทีมลูดี้ C6 อ่ะไอตัวเนี้ยลูดี้ C6 ส่วนใหญ่ก็จะกางลิงตั้งแต่ turn แรกใช่ไหมถ้าเกิดคุณ speed ต่ำกว่าคุณใช้ตัวเนี้ย เปิดไปนะครับทีหลังเนี่ยก็คือคุณล้างได้เลยล้างทิ้ง เพิ่มอัตราพลาดเป้านะครับ อัตราติดของมันนะคือ 100% 3 turn นะ พอติดแล้วศัตรูจะมีโอกาสในการพลาดเป้า สตาร์36 อัปเกรด 48 ก็คือถ้าเกิดติดพลาดเป้านะครับศัตรูจะตีเบาลง 20%แล้วก็ประเภท debuff ทุกชนิดนะครับจะถือว่าไม่ติดถ้าพลาดเป้านะ เพราะงั้นก็คือดีมากนะสำหรับอัตราพลาดเป้าเนี่ยผมเคยใช้ให้ดูในตัวเฮเลเนียอยู่แล้วนะ แล้วก็อัปเกรด skill damage นี่ไม่ต้องไปสนมากหรอก เพราะว่าเอาจริงๆตัวเนี้ย มันน่าจะเน้นในเรื่องของการ debuff ใบมากกว่าเนาะแล้วก็การลด turn buff ส่วน damage ไม่ต้องไปหวัง ถ้าจะหวังก็หวังแค่เรื่องของตัว damage ได้นิดหน่อย C6 ไม่ค่อยจำเป็นนะครับลด turn buff จาก 2 เป็น 3 แทบไม่แตกต่างเลยนะ แล้วก็ passive จะเป็นลดป้องกัน 20%นะครับศัตรูทั้งหมด อันนี้ก็คือทับกันกับพวกบิสกิต S มอนิซ่านะครับ เพราะงั้นต้องกระจายทีมกันไปนะ ถ้าคุณจะทำอย่างเช่น พวกทีมสงครามเบ็ดเสร็จหรือว่า Guild War แยกทีมกันไปใช้งาน แล้วก็ตัวนี้นะครับได้โล่นะครับตั้งต้นนะ160%ของโจมตีกายภาพ เพราะนั้นก็ควรจะมีโจมตีเปอร์เซ็นต์ติดไว้ด้วย จะได้โล่ตอนเริ่มต้นนะครับ3 turn ทำงาน 1 ครั้งต่อรอบคำว่าต่อรอบเนี่ยหมายถึงว่า ถ้าคุณไปเจอ 3 phase อย่างเช่นบนหออ่ะมันได้โล่นะครับทุกครั้งที่เข้า phase ใหม่นะเพราะอันนี้คือดี จะคล้ายๆกับเบริก้าได้โล่3 phase เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับหาก HP ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งจะเป็น Void Shield นะครับ2 turn อันนี้ก็คือดีมาก ใช้ล้างได้ด้วยได้แค่ก็คือพวกลด turn buff นะ แต่ถ้าเกิดตีเป็นทิศนี่ก็คือล้างไม่ได้จนกว่าจะครบ2 turn แล้วก็สุดท้ายจะเป็นอันนี้ทำงานครั้งเดียวนะ พันธมิตรทั้งหมดนะครับจะได้รับการขจัด debuff นะครับล้าง debuff ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น debuff ลด status CC ใดๆก็ตามนะลบได้หมดเลย ตราบเท่าที่เจ้าเอลิเซียไม่ได้ติด CC นะตัวนี้ถือว่าดีมากเพราะว่ามันใช้2 skill นี้สลับกันไปอ่ะล้างไปแล้ว4ผลอ่ะล้างหมู่ อัปเกรด skill แล้วพลังป้องกันเป็น 24%นะครับแล้วก็ C2 ไม่ได้ถึงกับสำคัญมาก แต่ว่าถ้าเกิดมีก็ดี ก็คือพอเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะนอกจากได้ Void Shield แล้วนะครับก็คือจะ heal เลือดกลับไปนะก็จาก 50%อ่ะก็คิวกลับไปเกือบเต็มแหละแล้ว65 ของพลังโจมตีนะเพราะฉะนั้นพลังโจมตีก็ค่อนข้างสำคัญสำหรับตัวนี้ แต่คิดว่าเบื้องต้นน่ะต้านทานผลหรือว่าการไม่ติด CC ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะดีกว่า เพราะมันช่วยล้างให้กับทีมได้ ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากนะครับ ค่อนข้างเด่นในการลุยหอที่ต้านใช้ล้าง CC ได้ แล้วก็ CC ศัตรูได้ รวมไปถึงใน arena ด้วยนะ ใช้แก้ทางได้หลายตัวมากๆ แต่ว่าเป็น 5 เป้านะครับ ใช้ในพวก content ปราสาทไม่ได้ เพราะว่า content ปราสาทส่วนใหญ่ใช้ 3 เป้ากับ 1 เป้า แล้วก็บอสก็เช่นกันนะ 1 เป้ากับ 3 เป้า เพราะงั้นตัวนี้เด่นแค่ หอผจญภัยฝันร้ายอาจจะช่วยได้ แล้วก็ arena ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ PVP นะครับได้หมดค่อนข้างเก่ง ก็วันนี้นะครับจะมากดการันตีนะของเจ้าเอเรเซียนะครับเนี่ยตามที่บอกไปแหละผมเตรียมมาอยู่แล้วอันนี้คือสายฟรีที่ดองตั๋วกับตัวเพชรมานะครับ พร้อมสำหรับการการันตีทุกรอบต่อให้หลุด rate หรือว่า worst case นะครับ แล้วก็วันนี้จะมีแถมให้ อันนี้ตั๋วที่ผมได้จากพวกกิจกรรมในแต่ละวันนะ4วัน 5 วันนั่นนะมันจะแจกวันละ 5 ใบผมเก็บมาเรื่อยเพราะว่าจะมาการันตีรอบนี้นะครับเผื่อมีลุ้นนะครับตัวใหม่ 4 ตัวได้ตัวไหนก็ดีทั้งนั้นนะ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว แล้วก็แต่ว่าอันเนี้ย100อันการันตีตัวเนี้ยผมยังไม่กดให้ดูก่อนนะ วันนี้เอาแค่ 2 อย่างก่อน ตัวเรเซียนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวต้องรอค่อยๆเก็บกิจกรรมไปนะสำหรับสายฟรีถึงจะกดได้เรื่อยๆ กว่าจะครบการันตีนะครับเหมือนกันนะ100มีโอกาสหลุด rate แล้วก็ 200 นี่การันตีตัวที่ตั้ง list ไว้ มาแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับสำหรับเอลิเซีย
ขอให้โชคดีนะ
อันนี้เดี๋ยวไปแบบเร็วๆเลยนะครับดูแอนิเมชันแค่ครั้งแรกแล้วกัน แล้วต่อไปก็ตัดแอนิเมชันไปเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ดวง มันจะออกก่อนการันตีหรือโอ้โหได้4ตัวเดี๋ยวไม่มีแสงสักอัน ลุยเลยนะครับทีเดียวยาวๆไป อันนี้ฟ้าล้วน เนี่ยทำไมของผมต้องเก็บมาเพียงพอสำหรับการันตีเพราะมันจะเกิดเคสอย่างเงี้ยบ่อยมาก ไม่เคยได้ก่อนนะหรือว่าแบบครั้งเดียวได้สองทองเนี่ยไม่เคยมีในชีวิต เล่นเกมกาชานะครับมาไม่รู้กี่เกม ดวงไม่เคยดีขนาดนั้นหรอก แค่100โลไม่หลุดเลทเนี่ยก็บุญแล้วเดี๋ยวต่อไปเริ่มต้นที่เพชรต่อนะครับ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
อันนี้อย่าลืมเตรียมเก็บตัวที่เพชรนะครับเตรียมไว้สำหรับอีก7วันด้วยนะตู้รีรันยอนฮีแล้วก็คอสตูมยอนฮีสำหรับสายเติมดีกว่านะสายฟรีนี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ขี้เกียจพูดเยอะนะครับเพราะว่า สุดท้ายก็การันตีแล้วก็ต้องมานั่งลุ้นอีกนะว่าจะหลุดเลทหรือเปล่า การันตีรอบแรกนะครับหลุดไม่หลุด
คนที่จะปกป้องพวกเราได้
น่าจะใช่เนาะ
มีแค่พวกเราเท่านั้น
โอเคถ้าฟังจากเสียงใช่แหละ ถ้าได้ก็จบนะครับเพราะว่าผมมีคติว่าเอาแค่ตัว C0 พอ
ฉันบอกแล้วไง แค่นี้ไม่ขนามือสักนิด
ถ้า C0 เล่นได้ก็คือเอาแค่ C0 นะครับสำหรับผมนะแล้วก็เก็บต่อนะครับเดี๋ยวอาจจะไปรอเก็บยอนทีนะครับอีกสักตัวหนึ่งเอามาใช้งานส่วนคอสตูมเดี๋ยวดูก่อนว่า ของรางวัลที่เขาบอกว่ามันแก้ไขให้คุ้มค่าขึ้นอ่ะถ้าเกิดคุ้มนะครับก็อาจจะกดสัก 10-20 โลก็ว่ากันไปเนาะไม่ใช่ 10-20 โลหมายถึง 2-3 รอบ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวอ๋อลืมไปเดี๋ยวไปกดสัตว์เลี้ยงอีก40การันตีก่อนเผื่อได้ตัวใหม่นะครับ
ขอให้โชคดีนะ
เห็นเขาบอกถ้ามันได้มันจะมีเสียงวิ่งวิ่งขึ้นมาไม่เคยได้ยินเลย สัตว์เลี้ยงนี้40การันตีทองนะครับ แล้วก็เอาสุดทุกรอบอะไม่เคยดวงดีได้ก่อนเหมือนกัน เล่นเกมพวกนี้ถ้าเกิดคุณไม่เผื่อว่าให้มันการันตีนะบอกเลยว่าทำใจเล่นต่อลำบาก ได้ตัวที่มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้รีเชล รีเชลนี่เพิ่มอะไรอะ รีเชลเพิ่มจุดอ่อนเนาะ เดี๋ยวเขาจบกันไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ว่ากัน แล้วก็อันนี้เดี๋ยว ค่อยไปกดนอกรอบแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะได้มาแนะนำด้วยว่าตัวไหนน่าสนใจบ้างเพิ่มเติม แล้วก็ปิดท้ายนะครับในร้านค้าจะมีตัวที่เป็นร้าน arena นะ จะมีตัวที่เป็นตั๋วนะครับ ตัวที่สัตว์เลี้ยง wishlist มาให้เพิ่มเติม แสดงว่า1รอบแบบคุณมีโอกาสในการเอาตัวเนี้ยไปการันตีนะครับ wishlist ได้นะ ก็คือ 20 ใบ ต่อ1 season แล้วก็สงครามเบ็ดเสร็จก็มีให้อีก 20 ใบนะครับ ผมคิดว่าพวกนี้น่าแลกอยู่ ถ้าเกิดเทียบกับตั๋วฟรีที่มันหาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหายากกว่า ถ้าเกิดคุณไม่ได้ ถ้าเกิดคุณแลกพวกที่เป็นให้หิน skill นะครับของตัวทองได้หมดแล้วอ่ะก็คิดว่ามาลงตัวนี้คุ้ม ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ